วิถีเกษตรกรยุคใหม่ฝากเพื่อนกดไลค์เกษตรสตอรี่ขอบคุณที่ Subscribe ช่องเกษตรสตอรี่
ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับผมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับผมพี่น้องครับช่องน้อยๆช่องนี้ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องผมสำหรับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับพี่น้องผมแล้วขอขอบคุณนะครับไปทาง YouTube นะครับพี่น้องครับ ที่เปิดโอกาสให้ช่องเกษตรสตอรี่นะครับผมได้ถ่ายทำวิถีอีสานวัฒนธรรมอีสานอาชีพของคนอีสานนะครับพี่น้องครับวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนอีสานนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องผมก็จะพาพี่น้องมาอยู่สวนของพี่ยงนะครับพี่น้องครับที่เราปลูกมะละกอปลูกต้นบักฮุงนะครับพี่น้องครับใส่ระยะเวลาการปลูก สั้นๆนะครับพี่น้องครับผมไปเบิ่งการดูแลรักษาเราเฮ็ดแบบใดแดนะครับพี่น้องครับตามรับชมมาเลยครับพี่น้องครับก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผมพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องผม รับชมพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ กลับมาเบิ่ง ต้นบักฮุงนะครับพี่น้องครับต้นมะละกอนะครับผมพี่น้องครับ สายพันธุ์ที่เขาปลูกนี่สายพันธุ์ยังไงครับไอ้
นี่ก็แขกดำ แขกดำกับราชดำเนิน
แขกดำกับลาดดำเนินนะครับพี่น้องครับ ที่ไอ้เราลงปลูกได้แปลงนี้นะครับผมพี่น้องครับโอ้โห ปลูกได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ 2 เดือนเนี่ย
ประมาณ2 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ประมาณ2 เดือน 2 เดือน
พี่น้องครับผมขนาดระยะเวลาการปลูกประมาณ2 เดือนนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมระยะห่างเขาปลูกห่างกว่าไหนครับพี่
ประมาณ ผู้มักที่ก็มีหลายที่ผู้มัก แบบปกติก็2 เมตร
อ๋อประมาณ1.50 เมตรถึง2 เมตรนะครับพี่น้องครับผม ประมาณ1.50 เมตรถึง2 เมตรแปลงเขานี่ประมาณจักไรครับผม สวนเขา
ประมาณ แก่เกือบได้ไร
เกือบไรเนาะครับเนาะ
เกือบไร
ครับพี่น้องครับสำหรับสวนพี่ยงนี่ก็ประมาณเกือบไร่นะครับพี่น้องครับ ใส่เวลาการปลูกอยู่ประมาณ2 เดือนนะครับผมพี่น้องครับโอ้แสดงว่าต้นมี ต้นใส่ได้เลยนะครับผมพี่น้องครับระยะเวลาปลูกแค่นี้นะครับผม
เริ่มเป็นหมากเลย
ที่เป็นหมากเป็นดอกแล้วก็มีนะครับพี่น้องครับ
มันยังบ่ช่วง มันเป็น
ดินนี่เป็นดินใหม่ๆนะครับพี่น้องครับผมดินที่อยู่ให้หน้านะครับพี่น้องครับ
หลอก หน้าเลย
ที่เขาลอกหน้าดิน ออกมานะครับผม เราก็มาถมใหม่ก็ได้ลองปลูกต้นบักฮุงต้นมะละกอเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ก็พี่ยงก็ปลูกได้ประมาณ2 เดือนนะครับพี่น้องครับผมก็ต้นก็ขนาดนี้แล้วครับผมพี่น้องครับ ท่วมหัวเลยนะครับผม สายพันธุ์แขกดำกับดำเนินนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจอยากจะปลูกอย่างอ้ายเพิ่นก็ โทรสอบถามเขามาได้นะครับผมพี่น้องครับหรือจะเขามาเบิ่งงานน้ำเล่าก็ได้นะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผม
แบบง่ายๆ มันสิหากินยังไงมันที่ หาแก่นั่นมันสำหรับแค่ยึดดินแค่นิดเดียว
ครับ
ยึดไว้บ่มีหากินแต่พวกหากินนี่คือมันอยู่ข้างบนนี่ พวกอยู่ข้างบนหากินเขา ต้อง เขาบ่ผสมยานี่มาห้วยแต่ละเป็นดินแบบนี้ ถ้าโหน้ำท่วมซุ่มตลอดได้ตลอดนี่มันสิงามเลย มันเป็นปุ๋ยหมักดีเลย ดินเผา ยาเผาใบตองคนน้ำ ป่าน้ำหยังสั่งเป็นน้ำดำอะคนมาเลย ได้เพื่อนมาปาดผล มาปาดผล
ครับผมพี่น้องครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมการรับชมนะครับผมทุกการรับชมทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับพี่น้องครับ อย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็ตลอดปีตลอดไปนะครับพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการรับชมการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพี่น้องครับครับผมก็ลาไปครับพี่ยงนะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ